เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vios ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Toyota Vios นะคะ เสร็จเรียบร้อยหลังจากที่เราจัดการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์ใหม่ให้นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 8 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 31 องศานะคะ ตอนนี้ค่าความร้อนอยู่ที่ 200 นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็ค speed 2 ดูนะคะ พัดลม speed 2 สั่งงานที่ 250 นะคะ พัดลม speed 2 ตัดค่ะ พัดลม speed 2 สั่งงานนะคะ พัดลม speed 2 ตัดค่ะ คันนี้เติมน้ำยาแอร์เคลียร์นะคะ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ เราก็เติมน้ำยาให้เต็มระบบนะคะ จะเห็นว่าไม่มีฟองอากาศวิ่งผ่านนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์นะคะ ตัวชุดคลัตช์เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ ตัวคอมแอร์เราก็ถอดออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ทั้ง2จุดนะคะ ปิดฝาเติมให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีตัวเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ที่เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ เราก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ รถ Toyota Vios นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 5 องศานะคะ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ด้วยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 134052 นะคะ หรือ 134,052 กิโลเมตรนะคะ รถ Toyota Vios นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นนะคะ สภาพน้ำที่ออกมานะคะ ก็จะค่อนข้างดำนะคะ ตอนนี้ช่างก็เร่งลงมือให้แล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ รถคันนี้มาจากต่างจังหวัดนะคะ แต่ว่ารถมาแอร์เสียที่เชียงใหม่นะคะ ก็เข้ามาที่ร้านนะคะ ก็เจอว่าตัวแผ่นหน้าหลุดนะคะ ตัวอะไหล่ใหม่ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นมาตรฐานเดนโซ่นะคะ เป็นตัวอะไหล่เดียวกับศูนย์นะคะ รถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่เราถอดชุดคลัตช์ออกมานะคะ เราก็จะทุกความถ่ายน้ำมันคอมดูนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ รถ Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกรองแอร์กันนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพกรองแอร์นะคะ สภาพก่อนกรองแอร์ก็ค่อนข้างอุดตันนะคะ แล้วก็ห่างนะคะ เซตอะไหล่ของรถ Toyota Vios นะคะ คันนี้เข้ามาด้วยอาการแผ่นหน้าหลุดนะคะ ตัวชุดคลัตช์ใหม่นะคะ ทางร้านก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ เป็นตัวเดียวกับที่ศูนย์ Toyota ใช้เลยนะคะ ตัวอะไหล่มาตรฐานเดนโซ่นะคะ คันนี้นะคะวิ่งมาแล้ว 134,052 กิโลเมตรนะคะ ตัวไดเออร์ไส้กรองไดเออร์นะคะ ปกติแล้วจะต้องแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ จะเห็นว่าตัวเก่าของลูกค้านะคะ ก็เริ่มเทาๆดำๆแล้วนะคะ ตัวใหม่ที่เราจะจัดให้ลูกค้าก็จะขาวแบบนี้นะคะ เราก็ได้ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอมนะคะ จะเห็นว่าภายในคอมนะคะ ไม่มีน้ำมันคอมออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ND Oil 8 นะคะ เป็นน้ำมันคอมมาตรฐานของ Denso นะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยางโอริงตามข้อต่อที่ถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ในส่วนของกรองแอร์นะคะ เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานนะคะ คันนี้สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ ตัวกรองฝุ่นตัวนี้นะคะ ตัวกรองแอร์นะคะ ปกติแล้วจะต้องแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 6 เดือนนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตัวของเรานะคะ ที่เป็นมาตรฐานโปรเทคนะคะ จะถี่กว่านะคะ จะสามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวเก่านะคะ ก็จะเห็นว่าตัวกรองฝุ่นนะคะ ก็จะค่อนข้างห่างนะคะ นี่ก็จะเป็นเซตอะไหล่ของรถ Toyota Vios นะคะ
เอาไหลไหล
รถ Toyota Vios นะคะ ตอนนี้เรากำลังประกอบตัวชุดคลัตช์ใหม่นะคะ ตัวชุดคลัตช์ใหม่ก็จะเป็นของมาตรฐานเดนโซ่นะคะ
หนึ่งโซ่นะครับ เจ็ดเค
เรียบร้อยนะคะ ประกอบชุดคลัตช์เรียบร้อย
มัน ปั่นเงิน
รถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่เรียบร้อยนะคะ เราก็จะเติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเทน้ำมันคอมเก่าออกมาไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังประกอบคอมแอร์นะคะ
ต้องอยู่ทางในให้ฟังเสียงจากทางในนะ
เดี๋ยวเราจะได้ใส่ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ ตัวกรองแอร์ใหม่นะคะ เราก็จะเขียนเลขใหม่ที่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็วันที่ที่เปลี่ยนให้นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ประกอบเก๊ะนะคะ
ดูว่าสะอาดสะอาด โอเค